สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมไม้มงคลนะครับ สวยงามนะครับ ห้อยระโยงระยายนี่คือ บันไดเศรษฐีนะครับ ลักษณะน้องก็คือเหมือนขั้นบันไดเหมือนขั้นบันไดมากเลยครับทุกคน สวยงามนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าว่านตีนตะขาบนะครับแล้วปลูกง่ายมากเลยนะครับ แค่ใช้กิ่งไปปักชำนะครับผมโบราณบอกว่าปลูกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
เออมีขายพ่อมก็ถังละร้อย
ช่วยให้มีโชคมีลาภนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาครับทุกคน สวยมากนะครับ ผมอันนี้เป็นกอใหญ่มากนะครับฟอร์มกอธรรมชาติครับ บันไดเศรษฐีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นของบ้านพี่สาวนะครับ มีหลายกอเลย กระถางแบบนี้แบ่งปันเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุกคน ถ้าสนใจก็คือ อ่าสั่งมาได้เนาะ นี่นะครับ สั่งมา ศูนย์เก้าสองหกหนึ่งสี่สามห้าสี่สองนะครับ พี่สาวเขาแบ่งปันนะครับ มีอยู่สองกระถางนะครับ ที่ชำไว้ บันไดเศรษฐีนะครับผม สวยงามมาก แล้วสรรพคุณนะครับทางยา นะครับ เขาบอกว่าแก้พิษแมลงสัตว์นะครับกัดต่อย
พริกตะขาบ
นะครับ หรือเขาเรียกว่าตีนตะขาบ เวลาโดนตะขาบหรือสัตว์มีพิษกัด เขาบอกว่าให้หักกิ่งแล้วก็เอายางแปะเลย
เออเออเมื่อวันนั้นก็หักแล้วเอายางอืม
ใช่ไหมครับ ครับใช้ใช้ได้เลยนะครับผม ครับ สวยงามมากครับทุกคน เรื่องเรียกทรัพย์นะครับ เรียกเงินเรียกทองนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ปลูกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ บ้านเราก็ร่มรื่นนะครับ ช่วยเรียกทรัพย์ด้วยนะครับผม เงินไหลนองทองไหลมาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม แต่หลายคนเขาบอกว่าปลูกไม้มงคลเนี่ยเวลาออกดอกนะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเขาบอกว่าจะได้รับโชคนะครับ มีโชคมีลาภนะครับผม ค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ การปลูกไม้มงคลก็คือโบราณบอกว่าให้ปลูกในวันพระนะครับ จะทำให้ รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ แล้วที่สำคัญคือต้องปฏิบัติปฏิบัติธรรมนะครับ ปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยนะครับ ยิ่งจะทำให้ผู้ปลูกมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะ มีความสุขในการปลูกต้นไม้ครับผม สวัสดีครับ